สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ TCM นะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น TCM นะฮะตามชื่อตัวคลิปเลยเป็น TCM L ยี่สิบเจ็ด J นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่าก็เป็นรถตัก TCM นะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ลูกค้าชื่นชอบกันอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาจะใช้งานเหมือนกับเครื่องยนต์ของรถบรรทุกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกการ service นะครับการหาอะไรของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะทำงานได้เออจะหาได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็มีราคาย่อมเยานะครับตัวนี้นะครับอ่าตามสไตล์ TCM เลยนะครับอะไรถูกใช้งานง่ายดูแลง่ายนะตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวจะพามาดูสภาพรอบคันของเขาก่อนนะตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็น TCM L ยี่สิบเจ็ด ที่สภาพเนี่ยมาค่อนข้างสวยมากๆนะคันนี้นะครับถือว่าสภาพรอบคันบอดง body เนี่ยเนียบมากเลยนะครับคันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเริ่มจากบุ้งกีก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับขนาดบุ้งกีที่เป็นบุ้งกี สาม คิว แบบนี้นั่นเองนะครับตามไซส์ L ยี่สิบเจ็ด นะ L ยี่สิบหก L ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาจะเป็นไซส์บุ้งกี สาม คิว นะครับลูกค้าครับแล้วก็สภาพบุ้งกีของเขาเนี่ยก็มาเนื้อเต็มดีมากๆนะไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุรอยเสียหายตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกีของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่า L ยี่สิบเจ็ด นะครับไซส์ สาม คิว นะครับแล้วก็เป็นการเป็นรถตักที่เน้นการใช้งานง่าย แล้วก็ดูแลง่ายเป็นหลักนะครับที่สำคัญราคาของน้องเขาเนี่ยค่อนข้างย่อมเยาเลยนะตัวนี้เนี่ยอยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับค่าตัวล้านต้นเท่านั้นนะไม่แพงนะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเขามีลาย control เสริมนะครับสำหรับงานผ่านดันติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นลาย control เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับก็คือสาย control ของเขาเนี่ยจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปโผล่ที่หัวเก๋งเนี่ยงอกขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเป็นลายเดิมจากโรงงานเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเดินงานของเขานะครับจะค่อนข้างทำออกมาได้เรียบร้อยดีมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนที่แบบว่ามีผ่านดันที่บ้านอยู่แล้วนะครับหรือว่าต้องการแบบเอารถที่แบบว่าตักได้ใช้ดันดินได้ปรับที่ถมดินได้เนี่ยเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ามีลาย control สำหรับงานผ่านดันติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะแต่ก็ในส่วนของขนาดยางของเขานะตัวนี้เนี่ยก็ตามสายรถตัก สาม คิว นะครับจะมาพร้อมกับยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานเลยนะของรถตัก สาม คิว นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเกียร์ torque ธรรมดานั่นเองนะครับอย่างที่ได้แจ้งไปว่าเขาเน้นการใช้งานง่ายแล้วก็ดูแลง่ายเป็นหลักเลยนะครับเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานั่นเองนะครับ manual manual ง่ายๆนะ นี่นะครับเป็นเกียร์ torque เดิมนี้เลยสภาพเกียร์เนี่ยแห้งสวยดีมากๆนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะฮะด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีบังโคลนหลังนะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับเนี่ยนะฮะบังโคลนหลังมีมาพร้อมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดฝาข้างกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปนี่นะครับก็พอเปิดเครื่องยนต์ออกมานะครับเราก็จะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์อีซูซุ หก เอช เค หนึ่ง นั่นเองนะครับอ่าก็เป็นเครื่องอีซูซุบ้านๆง่ายนะเครื่องเนี่ยก็เหมือนกับรถหกล้อหรือว่ารถหัวลากอีซูซุทั่วไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่ได้แจ้งไปพวกกองอะไรพวกนี้นะครับสามารถหาได้ง่ายแล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับอ่าสภาพหน้าตาฝั่งหัวฉีดของเขานะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับลูกค้าครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับเนียนกริบทุกจุดนะจุดรั่วซึมตามประกงประเก็นฝาครอบวาล์วเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะครับลูกค้าครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้แน่นแล้วก็นิ่มดีปกติเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่านี่นะอันนี้ก็เป็นสภาพเครื่องของเขานะเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องนะครับลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะครับมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มนะครับแล้วก็แรงเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปนี่นะครับผมก็ขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว TCM L ยี่สิบเจ็ด J คันนี้นะครับนี่เบาะของเขาเนี่ยก็จะมีสองที่นั่งแบบนี้เลยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับนี่นะฮะ ชึบนี่นะครับพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของ control ตัวนี้เนี่ยจะใช้งานเป็น control คู่นะครับสำหรับบุ้งกี่นะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นลาย control เสริมนะครับสำหรับงานผ่านดันนั่นเองนะครับที่ผมชี้ให้ดูด้านล่างนะตัวนี้นะครับอ่านี่นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น control คู่นะนี่นะครับด้านข้างก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเกียร์นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมดสี่เกียร์นะเดินหน้าสี่เกียร์นะครับแล้วก็ถอยหลังสี่เกียร์ตามนี้เลยนะครับตามสไตล์ Gear Talk นะโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test เกียร์ของเขากันก่อนเลยนะครับเริ่มที่เกียร์หนึ่งนะครับนี่เอาบุ้งกี่ขึ้นนิดนึงนะครับ นี่นะฮะหนึ่งนะครับสอง สามนะครับแล้วก็ เกียร์สี่นะครับนี่นะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวลองเกียร์เดินหน้ากันบ้างนะครับอันนี้เบรกดีมากนะครับเหยียบทีเดียวก็อยู่เลยนะครับเนี่ยหนึ่งนะครับ สอง สามแล้วก็เกียร์สี่นะครับนี่ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองลากเกียร์สี่ให้ดูกันบ้างนะครับนี่นะฮะเออ อ่าก็รอแป๊บเดียวนะครับรอบก็มาเลยนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของเกียร์เนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้แรงนะครับแล้วแล้วก็รอบเนี่ยก็มาไวดีมากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะอ่าแรงไวนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างนะครับเอ้ยขออภัย test ปั๊มกันบ้างนะครับอ่านี่นะฮะกดตัวนะครับลอยขึ้นชิวๆนะครับสบายๆเลยนะนี่นะฮะจังหวะการเร่งแขนยกแขนนะครับก็ทำได้นิ่มนะครับแล้วก็ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะนี่นะฮะ control ก็ยังนิ่มอยู่นะครับใช้แค่นิ้วผลักเบาๆก็ไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับอ่าปั๊มเนี่ยถือว่าแรงนะครับแล้วก็ทำงานได้ไวดีมากๆนะนี่นะฮะพวงมาลัยนะครับนิ่มนะครับนี่นะฮะบิดขวาบิดซ้ายนี่แบบว่าหมุนแบบตามมือชิวๆเลยนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการนะฮะพาชมสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว TCM L ยี่สิบเจ็ด J คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัว TCM นะฮะ L ยี่สิบเจ็ด J คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพเครื่องปั๊มเกียร์นะฮะแรงของเขาเนี่ยระบบของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับที่สำคัญนะระบบก็ครบหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับอ่าก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี่นะครับกับเจ้าตัว TCM นะฮะ L ยี่สิบเจ็ด J คันนี้นะครับผมถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ